แปด checklist ในการตรวจเช็คบ้านเพื่อให้คุณรับมอบบ้านแบบไม่ยุ่งยากให้เป็นไปแบบง่ายๆเลยนะคะ วันนี้เรามาถึง สี่ หัวข้อสุดท้ายที่สำคัญมากเช่นกันนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือการตรวจเช็คสีนะคะ ว่าการทาสีนั้นเรียบร้อยดีหรือเปล่านะคะ อันที่สองคือตรวจเช็คในเรื่องของผนังรอยร้าวต่างๆนะคะ เรื่องที่สามคือการตรวจเช็คสุขาภิบาลรอบบ้านนะคะ และเรื่องที่สี่คือการตรวจเช็คสภาพรอบๆบ้านว่าเรียบร้อยดีไหม ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวทีมงานของเราจะพาไปดูว่าวิธีการเช็คเช็คกันยังไงบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ
ต่อไปนะครับก็คือการตรวจสีภายในบ้านสีนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ บ้านจะสวยไม่สวยเรามาดูกันที่สีนะครับ ดูภาพโดยรวมสีนะครับ สีเราจะดูเรื่องของการทาสีเนียนหรือไม่สม่ำเสมอหรือไม่ไม่เป็นด่างนะครับ อันนี้คือใช้ได้นะครับ แล้วมาดูของตัวพื้นผิวของตัวบ้านนะครับ ไม่เป็นรอยนูนครับ มาดูเรื่องของการเก็บรายละเอียดสีนะครับ ตามขอบอลูมิเนียม ต้องไม่มีสีล้นออกมา ถ้าอย่างนี้ถือว่าสีล้นออกมา เราก็จะทำการให้ทำการแก้ไขครับ เราตรวจดูทุกจุดครับ แม้กระทั่งด้านบนฝ้าภายนอก อีกอย่างหนึ่งเลย defect ของลูกค้าที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือสีร่อนหรือว่าผนังร้าว อย่างเช่นตัวบัวนี้จะมีการแตกร้าว เราก็ให้ทำการแก้ไข ต่อไปนะครับก็คือดูระบบน้ำรอบๆตัวบ้านกันบ้างนะครับ นี่นะครับเป็นบ่อระบายน้ำของเรา ก็จะมีการปล่อยน้ำออกจากตัวบ้านไปสู่ลำรางสาธารณะด้านหน้านะครับ นี่ครับเราจะมาเปิดดูตัวบ่อระบายน้ำนะครับ ก็ดูภายในบ่อนะครับ ไม่มีวัสดุกีดกั้นทางน้ำนะครับ เช่นหินทรายดินที่จะกั้นน้ำไม่ให้น้ำไหลระบาย แล้วก็ดูการไหลของน้ำเมื่อเราเปิดน้ำในบ้านนะครับ น้ำจะต้องไหลแล้วก็ระบายออกอย่างสะดวกออกสู่ภายนอกนะครับ อีกส่วนหนึ่งเลยที่สำคัญนะครับ ก็เรื่องของบ่อถังแต้นนะครับหรือบ่อโสโครกของเราก็ทำการเปิดดูเป็นบ่อของดอสนะครับ ก็จะดูเรื่องของความสะอาดภายในนะครับ ไม่มีวัสดุสิ่งของที่เข้าไปอุดกั้นรูที่จะระบายออกภายนอกนะครับ อันนี้ถือว่าสะอาดนะครับ ต่อไปเรื่องของการปรับดินสภาพโดยรอบตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็จะมีการปรับดินนะครับ แล้วก็ตัวพื้นดินจะต้องเรียบเสมอกันนะครับ ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ และก็มีความแน่นของดินนะครับ รอบตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นดินที่ปรับไว้สม่ำเสมอนะครับ พอปูหญ้าแล้วจะทำให้ดูสวยงามนะครับ
เราได้ แปด checklist ครบหมดแล้วนะคะ ซึ่งพี่แดงนำมาแชร์ให้เผื่อว่าคุณลูกค้าซื้อบ้านที่ไหน จะได้นำไปเป็นประโยชน์ในการตรวจเช็คบ้านก่อนที่จะรับบ้านกับโครงการนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กันนะคะ ขอบคุณค่ะ